เบิ้ล ปทุมราชฟาดใคร บางคนยังไม่ดังแต่ทำตัวเหมือนดังคับฟ้า เรียกได้ว่าทำเอาโลกออนไลน์เดือดปุดขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อเบิ้ล ปทุมราชหรือว่าอาทิตย์สมน้อย นักร้องลูกทุ่งหนุ่มสุดฮอต เบิ้ล ปทุมราชได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ไม่รู้ว่าแค่จะโพสต์ลอยๆ หรือว่าอยากจะตำหนิติติงใครหรือเปล่า เพราะพูดทำนองว่าไม่กล้าให้ความรู้ใครหากไม่ได้ถาม แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเนี่ยโฟกัสเป็นพิเศษเลย ก็คือที่หนุ่มเบิ้ลเนี่ยได้โพสต์ฟาด บางคนไม่ได้ดัง แต่ทำตัวดังคับฟ้าไปแล้ว บอกเลยว่าใครได้เข้ามาอ่านเนี่ยถึงกับซูดปากเลยทีเดียว โดยข้อความเขาได้ระบุว่า ความดังหรือความต้องการทางการเงินของแต่ละคนไม่เท่ากัน ก็เลยไม่กล้าบอกหรือว่าให้ความรู้กับใคร ถ้าเขาไม่ถาม แต่กับบางคนเนี่ยยังไม่ดัง ก็พาจัดระเบียบตัวตนคนดูแลเหมือนติดลม ดังคับฟ้าไปแล้ว อันนี้น่ากลัว ไม่รู้ว่าหนุ่มเบิ้ลเนี่ยแอบเหน็บใคร หรือว่าอาจจะต้องการโพสต์ลอยๆเท่านั้น แต่ที่แน่ๆบรรดาแฟนคลับ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นไม่ขาดสายเลย